นาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็โดยสมัยนั้นแลนาคตัวหนึ่งอึดอัดระอาเกลียดกำเนิดนาค นาคนั้นได้มีความดำริว่า ด้วยวิธีอะไรหนอเราจึงจะพ้นจากกำเนิดนาค และกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นแล้วได้ดำริต่อไปว่า สมณะเชื้อสายสักยบุตรเหล่านี้แลเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์กล่าวแต่คำสัตย์ มีศีลมีกัลยาณธรรม หากเราจะพึงบวชในสำนักสมณะเชื้อสายสักยบุตรด้วยวิธีเช่นนี้เราก็จะพ้นจากกำเนิดนาค และกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นแล้วนาคนั้นจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่ม แล้วเข้าไปหาภิกขุทั้งหลายขอบรรพชา ภิกขุทั้งหลายจึงให้เขาบรรพชาอุปสมบท สมัยต่อมาพระนาคนั้นอาศัยอยู่ในวิหารสุดเขตกับภิกขุรูปหนึ่ง ครั้นปัจจุสมัยแห่งราตรี ภิกขุรูปนั้นตื่นนอนแล้วออกไปเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง ครั้นภิกขุรูปนั้นออกไปแล้วพระนาคนั้นก็วางใจจำวัด วิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงู ขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ครั้นภิกขุรูปนั้นผลักบานประตูด้วยตั้งใจจักเข้าวิหาร ได้เห็นวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงู เห็นขนดยื่นออกไปทางหน้าต่างก็ตกใจ จึงร้องเอะอะขึ้น ภิกขุทั้งหลายพากันวิ่งเข้าไปแล้วได้ถามภิกขุรูปนั้นว่า อาวุโสท่านร้องเอะอะไปทำไม ภิกขุรูปนั้นบอกว่าอาวุโสทั้งหลายวิหารนี้ทั้งหลังเต็มไปด้วยงูขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ขณะนั้นพระนาคนั้นได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงนั้นแล้วนั่งอยู่บนอาสนะของตน ภิกขุทั้งหลายถามว่า อาวุโสท่านเป็นใคร ผมเป็นนาคขอรับ อาวุโสท่านได้ทำเช่นนี้เพื่อประสงค์อะไร พระนาคนั้นจึงแจ้งเนื้อความนั้นแก่ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแก่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกขุสงฆ์ ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วได้ทรงประทานพระพุทธโอวาทนี้แก่นาคนั้นว่า พวกเจ้าเป็นนาค มีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดเจ้านาคจงไปรักษาอุโบสถในวันที่สิบสี่ที่สิบห้าและที่แปดแห่งปักนั้นแหละ ด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นจากกำเนิดนาค และจักกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นนาคนั้นได้ทราบว่าตนมีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดาก็เสียใจหลั่งน้ำตา ส่งเสียงดังแล้วหลีกไป ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกะภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายเหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของนาคมีสองประการนี้คือ เวลาเสพเมถุนธรรมกับนางนาคผู้มีชาติเสมอกันหนึ่ง เวลาวางใจนอนหลับหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายนี้แลเหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของนาคสองประการ ภิกขุทั้งหลายอนุปสัมบันคือสัตว์เดรัจฉาน ภิกขุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย